ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็มาเจอกับดาด้าอีกแล้วเนาะ เมื่อวานหลังจากเมื่อวานมารีวิวอุปกรณ์ทำเล็บให้เพื่อนๆดูเนาะใน Socialcam ก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ก็ อีกแค่วันเดียวก็เป็นวันหยุดแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคง enjoy กับอ่าวันทำงานวันสุดท้ายนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้ที่นิวซีแลนด์เขาหยุดนะจ๊ะ หยุด อ่า เป็นวันอะไรของเขานี่แหละค่ะ หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขนะคะ แล้วดาด้าจะมาโชว์อะไร จำเสื้อตัวนี้ได้ใช่ไหมคะ ดูสิคะ เมื่อก่อนมันเป็นเสื้อยืดนะคะ แล้วตอนนี้ดาด้าก็นี่ค่ะ ดีไซน์มันนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็ตัดเป็นเป็นเฉียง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 แล้วก็ร้อยสลับร้อยสลับร้อยสลับลงมา แล้วก็มัดไว้ข้างล่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบเออเสื้อยืดแต่ว่าแอบแบบแอบเปรี้ยวได้อะค่ะกรุบกริบเดี๋ยววันหลังว่าจะมารีวิวตัดให้ดูมันตัดได้หลายแบบนะคะ แต่ว่า เอ้า แต่ว่าอันนี้ก็แบบง่ายๆแบบเออแอบแอบง่ายๆเนาะก็เก๋ดีเนาะเห็นไหมจากเป็นเสื้อยืดก็แบบเออมีมี curve มีเว้าลงมาเนาะแบบเป็นจุดเรียกสายตาของผู้ชายอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แค่อยากมา say hi เพื่อนสาวทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ยังวันนี้ก็บ่ายสามแล้วค่ะ ยังไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าห้างปิดหมดอะไรปิดหมด ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ถึงวันนักขัตฤกษ์ก็จะปิดแต่โรงงาน โรงเรียนอะไรอย่างงี้ แต่ว่าที่นี่ห้างก็ปิดจ้ะ อย่ามาสิจ๊ะ ไปเดินห้างก็ไม่ได้นะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อน แฟนเพื่อนก็จะมาแล้วแหละ วันนี้เขาจะมากินข้าวเย็นที่นี่ นี่ก็สามโมงครึ่งแล้ว เขาประมาณมาสี่ห้าโมงอะค่ะ โอเคค่ะ เล็บก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกับดาด้าใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ Have a good day บ๊ายบาย ให้ดูเสื้ออีกรอบ เก๋ไหม เก๋เนาะ บ๊ายบายค่ะ